ตลอด ผมกรุงศรีวิไลนั้นอยู่กับพี่น้องมา 49 ปีครับ จะทำหน้าที่ตรงนี้ ขอบคุณพี่น้องที่ให้แรงใจมาตลอด และขอบคุณอย่างยิ่งใหญ่อีกครั้งก็คือ ศิลปินแห่งชาติครับ แอดคาราบาวครับ พร้อมด้วยพรรคพวกและคณะนี้ขอให้พี่น้องให้แรงใจด้วยเสียงปรบมือดังๆต้อนรับ คาราบาวครับขอบคุณครับ
ขอบคุณกรุงศรีวิไล ใจถึงพึ่งได้ แล้วก็ใจจริงเลยครับต่อไปครับสจธนกิจแก้วเจริญครับสมาชิกสภาองค์การมหาชนจังหวัดสมุทรปราการสจเดช ที่น่ารัก2 สลึง 12,500 บาท จับให้ดีนะ จับปั๊บต้องให้ได้ปุ๊บนะ เอาคนตะกี้ขึ้นมาเลยครับตะกี้เนี่ย ขอที่พามานี่ เอาบาทมาเอาบาทมา ผู้ใหญ่ยุทธรับรองมาเอา ผู้ใหญ่ธีรยุทธ์ไปไหนด้วยมาด้วยมาผู้ใหญ่ธีรยุทธ์ขึ้นมาหน่อย ผู้ใหญ่ธีรยุทธ์เชิญครับ เด็กไม่ได้เอาบาทมา ตอนอยู่บนโลก แหมถ้าอ่านผิดนะ กวินธิดากันคล้อย นี่เขียนอย่างนี้กวสรินอทอยที่รอดา กวินธิดากันคล้อยครับ สร้อยคอทองคำหนัก2 สลึงครับจากสจธนกิจสจเดชครับ1ผมอ่านตามเขียนนะครับกวินธิดา2ใช่แล้วใช่ไหนบอกอีกทีนี้ เด็กหรือผู้ใหญ่อะ ถ้าเด็กต้องมีบัตรประชาชนนะครับ ผู้ใหญ่ธีรยุทธ์ อยู่ไหนครับ อ้าวไม่ได้ไม่ได้เขาอยู่หมู่8เอาคนใหม่อะ ตอนนี้นะลองแล้วนะ โอเคโอเคได้ได้ได้นะ คนใหม่เชิญครับ กวินธิดา เราต้องดูด้วย ต่อไปลูกศิษย์ที่น่ารักสกุลบุตรสุข ทองภูยุพาบุตรสุขครับ สร้อยคอทองคำหนัก1 บาท ทุกปี